กูอีก เรามาสายมาก
เราไม่สาย
6:58สายดิ
แต่เขาบอกรถออก7 โมงแต่เราถึง6:58ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
16 องศา
16 องศา
10 15 16 องศา
โอ้ my god
สวัสดีค่ะ เฟซสวัสดี สวัสดี
นี่นะคะไม่นะคะ
เฟซจะร้องคาราโอเกะ
เป็นรับจบค่ะ
คอยจะเดินค่ะ
โอ้เย็น น่าดีอ่ะในกล้องดูดิ
เนบอดี้อ่ะ
เพื่อนๆทุกคนกำลัง
อะไรเปิดอะไรเพลงอะไร ความรู้สึกของตัวฉัน
ขอเพลงเบาๆเห็นดี
โอ๊ยหัวโขกมาทายกับ
โอ้
เยส นี่แวะปั๊มแล้ว โอ้โหยังหนาวอ่ะมึง
อยากฟังพี่เสก
ยังหนาวอ่ะ
อยากฟังอู้เชี่ย กี่องศาเนี่ย เอาคันอื่น
รถคันไหนวะทำไมเสียงดังจัง
สบายบือสะดือหี
เข้าเซเว่นหรือจะห้องน้ำ
กูจะเข้าเซเว่นนะไม่ห้องน้ำ คนโคตรเยอะเลย เราซื้อของกินมาแล้วนี่เราซื้อเป็นไส้กรอกแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็ซื้อเป็น ข้าวปั้นมาด้วย เราจะมากิน
อร่อยไหมพี่ น่ารักไหมน่ารักไหม นี่เป็นขวดน้ำ limited edition นะคะ
ถึงแล้ว everyone ถึงแล้วถึงแล้ว
มึงปั่นคือใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว เรามาดูอะไรตอนนี้ ตอนนี้เรามาดูอะไรกันหรอ ตอนนี้เรามาดูเต่า ยังไงโชโช โชโช
วันนี้กูจะปั่นจักรยาน
เนี่ยทำไมเราน่าเอาอันเนี้ย3 คนเนาะจักรยานอันเนี้ยปั่นกัน ดูโชโชกันดีกว่า everyone นู่นดูเต่าไหน
รถกิ้งก่า
เขาไม่เห็นโอ้ยดูดิ
มันเปลี่ยน
ไม่โฟกัสด้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงรู้ไหมว่า มันรู้จุดเด่นตัวเองนะมันหยุดไฟเลย
มันอุ่นต่างหากอะ
มันอีอ้วนเฮ้ยโลคาบกำลังโลคาบเลย
ใช่กำลังลอกคราบ
หัวกูกำลังลอกคราบ
จ้า
อีอ้วน จิมิจิมิ เฮียธรรมดา
โอเคนี่ธรรมดาแล้ว
เฮียแบบเลวมันตัวใหญ่จัง
เฮ้ยมันหลับตาปลุกมันดิ
โมโม
Morning
น่ารัก
นี่
เอา
นี่
เราเต่า
มันไม่ใช่เต่า
มันตัวใหญ่
ปั่นจักรยาน ดูอะไรหรอ ชะนี
ไปไปไปรถรางมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยใสเป็นเพื่อนลีไฮค่ะ
อีอาย ปัดดี
นั่น
เนี่ยไอตัวเมื่อเช้าทำหน้าแบบนี้แหละ
อุ้ยมึงมีคิด
แล้วมันก็ไล่จิกกูใครไม่รู้เสื้อไว้
มึงอุ้ยมันมาแล้ว
ตบหัวแตกเลยมาเล่น
เฮ้ยนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวไม่ดีไม่ดีนักท่องเที่ยวจิกจิกจิก
อุ้ย
เพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจิกนะจิกคิวนะ
จิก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 
หรอหรอไหนดูคิ้วหน่อยดู เหมือนในเกม
ลูกปั้นปะเนี่ย
นี่ ระเบียบวาทศิลป์ต้องการตัวคุณ
ลูกปั้นปะเนี่ย
นี่ตัวนี้สวย
ตัวนี้เป็ดเฮ้ยลีเดินเหมือนมันนี่เราสามคนลี
นี่ ไงนะ
เพื่อนเพื่อนมาเพื่อน
อ๋อเหรอ
มากเลย
ดูสิเต็มเลยมีทั้งกวางแล้วก็ตัวอะไรอันนี้ยุงลายเหรอยุงลายแบบกระโดดได้
ยุงลาย
ไปกูจะปั่นไปถ่ายไปละ อะไรอ่ะ อย่าจอดอย่างนี้
มึงเป็นนิวจิ
เพื่อนเราไปไหนหมดแล้ว ช้าง แกลนแกลน ฮะ
นี่แบงค์20
แล้วเขาก็ทอนไง
หารไหมพี่
ฮะ
เอาดิ
ไม่คนละก็ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
20เองอันเล็กอะอันน้อย20เอง
เนี่ยเหรอ
เออ
เดินเดินเดิน
น่ากลัวจังวะ
มันแลบลิ้นยาวมากเลย รีขนตามันฉ่ำกว่าขนตากู
ไอ้ขอว่างด้วยหน่อย มันเลียมือกูมึงหน้าม่วงจัง
<laughs> มันง่วงมันปฏิบัติหน้าที่มาเยอะ นี่ไงอูฐเฮ้ยมึงมีพีระมิดด้วย อียิปต์ เอ้ย
อุ้ยเจ็บหัวเข่า เออเราต้องพูดภาษาอินเดียกันแล้วทุกคนวันนี้
อียิปต์
อ๋ออียิปต์ สัตว์
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
นู่นนู่นนู่น
ไหน
สีขาวๆนู้น
รู้ไหมว่ามันไม่ใช่ลามะ
มันคือ
นะแม่
นี่อันนี้น่าสนใจกว่า
โมอาย
โมอาย
เนี่ยอเมริกาเลย รถชนนะ ลีอยากให้บอยกับลีอีกรอบ ลีอยากให้บอยกับลีอีกรอบ Why
เราจะมาขับรถบัมป์กัน
ไม่ใช่รถบัมรถบัม
ไม่ใช่ มันมีรถบัมป์เด็กน้อยด้วย
อะไรอะ
อันนี้ทำอะไรหรอ
วันนี้เรามาดูไดโนเสาร์ที่ยังไม่สูญพันธุ์กันค่ะ
ไหนทำอะไร
อู้ไดโนเสาร์กัด
โอ้ยหัวขาดเลย
มาจาก
This is Dino Land
กูคิดถึงลีไดโนเสาร์หยอ
ฮะ ต้องใส่ sound effect ปะ
ใช่
ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ
กูดูอะไร
โอ้แอ่งไดโนเสาร์ ไหนผมทองผมทองพูดหน่อยผมทอง
ไดโนเสาร์ ฝรั่งพูดภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาดูอะไรไม่รู้ค่ะ
ภาษาอังกฤษสิฝรั่ง
หวัดดีเพื่อน
วันดีพี่
ไหนมีไดโนเสาร์เดินอยู่ไหมโอ้ยนี่ไง ว้าวโอ้ยปวดกราม
หยอ
งอ
นี่
นี่
ชะนีค่ะชะนีชะนี อีคำแก้ว อุ้ย
เมื่อไหร่จระเข้อยู่ตรงนั้น นอนแหวแห้ง
ตามองกูด้วย มันกอดเสา
ตื่นหน่อยตื่นหน่อย เหมือนอุ้ยมึงเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
ไดโนเสาร์
หมูแรปเตอร์
ไดโนเสาร์
มันทำตาเหลือกงั้นอ่ะ มึงดูดิมันทำตาเหลือกงั้นอ่ะ
ไอโฟน
ดูดิตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ ว้าวอนาคอนด้านี่เขียวเหรอ
มันโดนมันไม่โดนแดด สวยอ่ะ
เกลิตี้มาก
มันหลับอยู่แล้วเนี่ย
มันไม่โฟกัสอ่ะ
ฮะตัวมันอยู่ไหนวะ หัวมันอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
หัวมัน
หัวมันจะเล็กกว่า
แล้วขอดูหน่อย
ขอนไม้
นู่น
ไม่อยากถ่ายรูปเลยอ่ะ
อุ้ยนั่น
อุ้ยอันนี้ยิ้มให้กล้องเลย
ทำไรอ่ะ
มึงตัวอย่างนี้แหละกูเคยอุ้มใช่อยู่ท็อปใช่ไหม
เออใช่กูก็เคยอุ้มอยู่ ทำไมทำอะไรอ่ะ
ขอถ่าย
เฮ้ย
เป็นข้าวคนละครั้งแล้ว
เกรงใหญ่ติดกับเราจิ้งจอกทะเลค่ะ
อุ้ย เฮ้ยมึงฟัน
ด้านซ้ายมือฝั่งนี้ค่ะ แอฟริกา ควายป่าแอฟริกานอนอยู่ด้านในสุดเลย เป็นหนึ่งในแล้วก็นกสีฟ้า
อุ้ยมึงอยู่เหมือนผลไม้เลยอ่ะ
ด้านต่อมาตัวสีเทาหัวสีแดงเป็นนกกระเรียงพันธุ์ไทย
อยู่บนต้นไม้เหมือนผลไม้เลย น้อง อยู่ข้างนอกเหรอ นั่น แต่มันอยู่ข้างนอกแล้วน้องมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
ปีมาก แสนดีและแสนรักเป็นนกที่ขี้ตกใจค่ะ
แรก
ถ้าตกใจสามารถวิ่งถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โล่งไหม เด็กลงละ ซิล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  แล้วคิดว่ารถเราจะอยู่ที่เดิมปะ น่าจะที่เดิมเนาะฝั่งนู้นวันนี้แบบมาหลายโรงเรียนมาก
จบที่เซเว่น
ฮะ
เชื่อกูไม่ได้กินอะไรจบที่เซเว่น
ใช่ กูก็ไม่ได้กินอะไรเลย ก็จะไปเซเว่นอย่างเดียวเลย แล้วแบบวันนี้แบบไม่คิดว่าทำไมจะมาหลายโรงเรียนขนาดนี้วะ
เออมีทั้งแบบทั้งเด็กเล็กทั้งแบบมีทุกรุ่นอะ
เด็กเล็กเด็กโตเออ มีหมดเลย สงสัยเขามาเที่ยววันเกิดกูไง วันนี้วันเกิดกู พร้อมนอนละ แล้วกำลังจะออกแล้ว ไปเซเว่น เย้ถึงโรงเรียนแล้ว เย้ถึงโรงเรียนแล้ว บาย